ถ้า 9,000 เนี่ยมันต้องขุดเป็นไร่เลยถึงจะได้ไร่กว่า
อืม
ลึกประมาณ3 เมตรครึ่งถึง4 เมตรนี่ก็เยอะละ
ครับ
ก็ความกว้างยาวก็น่าจะ10 วาปกติก็ใช้มันก็วันเดียวมันก็ไม่หมดหรอกงานหนึ่งนะ
ครับ
ใช้ต่อครั้งเนี่ยมันก็วันเดียวมันก็ไม่หมดหรอก
ครับ
ก็ยังเหลืออยู่บ้างก็ใช้บาดาลดูดลงมา ดูดมาเก็บไว้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นไร่มันขุดเยอะเปลืองพื้นที่
เอา พูดเยอะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ หญ้าจำเป็นสำหรับในการเลี้ยงแกะหรือทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะครับ น้ำก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับแปลงหญ้าเช่นกัน แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเท่าไหร่ถึงจำเป็น แล้วเท่าไหร่ จะไม่เกินคำว่าจำเป็นซึ่งหากเกินคำว่าจำเป็นมันก็จะกลายเป็นลงทุนแบบเปล่าประโยชน์หรือเสียประโยชน์การตามต้นทุนก็จะยาก สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้เราจะพาไปคุยกับจ่าปริญญานะครับซึ่ง ทำอาชีพแบ็คโฮมา10 ปีแล้วครับเดี๋ยวไปพูดคุยกันเลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมผอ.ปริญญาฉาบแก้วเดิมก็เป็นทหารอากาศ
ครับแล้วทำไม จ่าปริญญาถึงได้มาทำอาชีพขับแบ็คโฮครับ
ก็เห็นญาติพี่น้องมีรายได้ตรงนี้เยอะก็ รายเดือนเป็นหลักแสน จากการเป็นทหารก็เดือนละหมื่นสองหมื่นก็ไม่ คิดว่า มาทางนี้น่าจะดีกว่า
ครับ
เดือนหนึ่งแสนกว่าตอนนี้ก็วิ่งไปถึง200,000แล้วก็มาถึงเป้าละ
<laughs> ที่ตั้งไว้นะครับก่อนที่จะออกมา
ครับ
ครับตอนที่ว่าเริ่มอาชีพแรกๆเจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
อาชีพตอนแรกๆแมคโคร ซื้อแมคโครเก่ามา
ครับ
ทำไปซ่อมไป รายได้ ไม่ค่อยเหลือ ก็เกิดเจอปัญหาแล้วก็แรกๆเลย
คือ
มาไม่มีเทรลเลอร์
ครับ
อาศัย เพื่อนหากินอยู่ทางนวนคร
ครับ
ปรากฏว่า รายได้แค่เดือนละ6-7 หมื่นก็ แล้ว ไม่พอส่งรถ <laughs>
ไม่พอส่งรถนะครับ
ปรากฏว่าอ้าว ต้องมาหาเทรลเลอร์เองอยู่บ้านนอก
ครับ
อยู่บ้านทุ่งตอนแรกอยู่นวะพอออกมาบ้านทุ่งแล้วได้เทรลเลอร์ ก็วิ่งไปได้ไกลหางานหาเงินได้ ก็แสนกว่า ก็ถือว่าทะลุเป้าละ
ครับ เดี๋ยววันนี้ ของผมต้องบอกก่อนว่าเป็นช่องของทางการเลี้ยงสัตว์เนาะเลี้ยงแกะนะครับ หลายคนที่สงสัยว่าอยากจะทำแปลงหญ้าสำหรับเลี้ยงสัตว์ครับกับคนที่ ไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างเช่นห้วยหนองคลองบึงครับไม่มีครับ จำเป็นต้องขุดสระขุดบ่อน้ำครับบ่อดินครับ ครับ ซึ่ง หญ้าถ้าเกิดอยากจะปลูกหญ้า5 ไร่นะครับ จากผมไป ค้นหาในข้อมูลมาก็จะรู้ว่า 5 ไร่เนี่ยต้องการน้ำ 1,800 ลูกบาศก์เมตร ต่อ1รอบการตัดครับ ปีนึงก็จะตัดประมาณ5รอบ คร่าวๆก็คือ 9,000 ลูกบาศก์เมตรครับ ต้องการใช้น้ำ 9,000 ลูกบาศก์เมตร ต้องขุดสระ กว้างเท่าไหร่แล้วก็ลึกประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้า9,000เนี่ย มันต้องขุดเป็นไร่เลยถึงจะได้ไร่กว่า
เป็นไร่เลยนะฮะ
ก็ไม่แนะนำเพราะมันกินพื้นที่ใช่ไหม
ครับ
เป็นไร่ก็ขุดสัก งานกว่า2 งานก็ให้ลึกหน่อยน่าจะโอเคกว่า
ลึกประมาณเท่าไหร่ครับ
ลึกประมาณ3 เมตรครึ่งถึง4 เมตรนี่ก็เยอะละ
ครับ
ก็ความกว้างยาวก็น่าจะ10 วา10 คูณ 10ก็งานกว่าก็ เอางานกว่าก็ประมาณ12 คูณ 12เพราะมันมีไหลมีไหลอีกขุดให้มันลาดๆไปหน่อยเพราะมันก็จะไม่ค่อยพังใช่ไหม
ครับ ก็คือ12คูณ12นี่
ให้มันละ ประมาณ
บ่อเดียวใช่ไหมครับ
ใช่บ่อเดียว
เราจะได้น้ำประมาณเท่าไหร่ครับแบบนั้นฮะ
ได้น้ำประมาณ12 คูณ 12
ครับ
12 วานะ
12 วาอ๋อ 12 วา
<laughs> ถ้าเป็นลักษณะนี้
12 วา
ถ้าเป็นเมตรก็คือ20 คูณ 20 20 คูณ
ครับ
20 เมตร
ก็ประมาณ2งาน
หรือประมาณ22 คูณ 22 เมตรอะไรประมาณนั้น
ครับ ก็จะได้น้ำอยู่ประมาณสัก 4-5 พันลูกบาศก์เมตร
ครับครับครับประมาณครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งแหละ
ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วอีกครึ่งหนึ่งเราจะหาได้จากที่ไหนบ้างครับ
<laughs> เจาะบาดาล
เจาะบาดาลช่วย
<laughs> คือเจาะบาดาลเอามาสะสมไว้นะคือปกติก็ใช้มันก็วันเดียวมันก็ไม่หมดหรอกงานหนึ่งนะ
อืม ครับ
ใช้ต่อครั้งเนี่ยมันก็วันเดียวมันก็ไม่หมดหรอก
ครับ
ก็ยังเหลืออยู่บ้างก็ใช้บาดาลดูดลงมา ดูดลงมาเก็บไว้เพื่อที่จะใช้วันต่อไป
ก็คือ
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นไร่มันขุดเยอะเปลืองพื้นที่
เอา มันขุดเยอะเปลืองพื้นที่นะครับ
เปลืองพื้นที่
แล้วก็ ขุดบ่อไว้สัก2งานคือครึ่งหนึ่งของปริมาณที่ต้องการ
ใช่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 ประมาณนั้น
แล้วก็ เติมขุดบ่อบาดาลเติมช่วย
เติมช่วย
แล้วเสร็จแล้วก็มันจะมีหน้าฝน เข้ามาช่วยด้วย
ฝนช่วยมัน ก็จะดูดน้ำน้อยลงไปหน่อย
ครับ ซึ่งใน5ครั้ง ตัด5ครั้งต่อปี ในช่วงหน้าฝนประมาณ2ครั้งก็อาจจะไม่ต้องใช้น้ำก็จะเหลือประมาณใช้น้ำจริงๆกันสัก
ก็ ใช่
5,000 ลูกบาศก์เมตร
แต่คือรุ่นหลังๆมานี่เขาใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็คิดว่ามันไม่ ก็คือเสียค่าเจาะหนเดียวทีนี้
ครับ
ใช้พลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็
อืม
มันก็ไม่เปลืองไฟแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่ครับแต่ถ้าเป็นบ่อโซลาร์เซลล์เลยจะมาใช้สปริงเกอร์ big gun หรือว่าจะ เติมน้ำเลยก็ไม่พอเนาะ
ไม่พอไม่พอ
ต้องใช้บ่อที่จ่าปริญญาจะต้องขุดเนี่ยเป็นตัวพัก
ครับครับ
แล้วก็ใช้น้ำ
เอามาพักไว้ก่อน
อ๋อครับครับคุณผู้ชมครับก็ลองเอาไปเป็นข้อมูลดูนะครับว่า แบบไหนซึ่งจ่าปริญญาก็แนะนำมาว่าขุดสักครึ่งหนึ่ง แล้วก็บ่อบาดาลช่วย แล้วอย่างนี้บ่อที่จ่าปริญญาว่าเนี่ยครับ 20คูณ20ประมาณ2งานเนาะ ใช่
ถ้าเป็นวาก็10กว่า
10กว่า
10กว่า12คูณ12นี่ก็คือมันเผื่อไหลด้วยเผื่อไหล ก็ประมาณงานหนึ่ง
งานหนึ่ง
10วาคูณ10วาได้ประมาณงาน
ครับ
หรือ12เนี่ย ก็ไม่มากกว่านี้เท่าไหร่
ครับก็อยู่ประมาณงานกว่า2งาน
งานกว่า2งานนี้ก็พอแล้ว
ครับ แบบนี้ราคายังไงครับถ้าเป็นแบบนี้ ราคา
ต่องาน
ครับใช่ครับ
ถ้าเป็นไร่เนี่ยนะ เป็นไร่ก็ น่าจะ140,000
ถ้าไร่140,000แต่คราวนี้เหลืองาน
<laughs> ก็คืองานนี่ก็ลดลงมา
ก็สักประมาณ
ประมา
4-5 หมื่น
ณสัก งานเดียวก็ประมาณ 35,000นี่ก็จบได้ละ
ก็จบได้ต่อบ่อหนึ่งลูกใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่
12 วา
ประมาณ
ลึก3 เมตรครึ่ง ประมาณนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็อยู่ประมาณ40,000ครับผม
ไม่เกินนั้น
ไม่เกินนี้นะฮะ
35,000 40,000 ประมาณเนี้ย
ครับ รับถึงจังหวัดไหนบ้างครับ
ก็ชัยนาทสุพรรณ ลพบุรีอยุธยา อ่างทองสิงห์เนี่ย
ครับ
อยู่ย่านนี้สระบุรีก็ไป
ครับ ก็คุณผู้ชมก็ลองเอาไปปรับใช้ดูครับว่าจะปลูกเท่าไหร่ก็คือหญ้า5 ไร่เนี่ย บ่อประมาณงาน2งานเนี่ยคิดว่าเพียงพอเพราะจะมีบ่อบาดาลช่วยด้วยแล้วก็มีหน้าฤดูฝนช่วยด้วยนะครับ แล้วเทคนิคในการที่ จะทำให้ตลิ่งพังช้าลงหรือว่าแบบให้มันแบบแน่นๆหน่อยครับเพราะว่าหลายคนก็เจอปัญหาว่าขุดไปแล้วตลิ่ง
ตลิ่งพังเหรอ
ใช่ครับ
ตลิ่งพัง เราก็ต้องขุดให้มันเอียงเอียงลาดลาดเยอะๆหน่อย
เอียงเอียง ลาดลาด
<laughs> เออ ลาดให้มากๆหน่อย มันก็จะพังยากขึ้น
ครับ แล้วแบบนี้เราจะรู้ได้ไงครับว่า ดินแบบนี้ตลิ่งพังแน่หรือว่าดินแบบนี้
ถ้าเป็นย่านลพบุรีเนี่ย เป็นหินเป็นทรายเนี่ย ก็พังง่ายกว่าแถวอ่างทองสิงห์อยุธยาเนี่ย
ครับ
ไม่ค่อยพังเพราะดินค่อนข้างเหนียว
ครับ
ถ้าเป็นทางลพบุรี สระบุรี เป็นกรวดทราย ก็จะพังง่ายหน่อย ก็ให้เอียงหน่อย
อ๋อ ถ้าเป็นดินแบบที่ลุ่มก็ไม่ต้องเอียงมาก
ให้ลาดหน่อย ใช่ใช่เพราะย่านนี้เป็นค่อนข้างดินเหนียวแถวลพบุรีไอ้แถวอยุธยาอ่างทองสิงห์
อืมครับ
เป็นดินเหนียวเป็นดินเหนียว
ครับ แล้วอย่างดินที่ขุดขึ้นมาครับเราจะทำยังไงครับดินที่เราขุดขึ้นมาจาก
ดินที่ขุดขึ้นมาก็ส่วนใหญ่ก็จะมาปูเป็นทำเป็นอาคารเป็นคอก พื้นคอกวัวหรือเป็น สถานที่ก่อสร้าง
อ๋อ
เป็นที่ปลูกบ้านหรือปลูกต้นไม้
ครับ ก็คือถ้าเราก็ดูที่ดินด้วยว่า แบบไหนมันตลิ่งต้องทำอะไร และอย่างเงี้ยดินนะครับ ดินของแต่ละพื้นที่อ่ะมันมีผลต่อการกักเก็บน้ำของเราไหมครับว่า จะกักเก็บได้นานได้น้อยหรือว่าระเหยมากระเหยน้อยอะไรยังไงฮะ
ดินแต่ละที่เหรอ
ครับใช่ครับมีผลต่อการกักเก็บน้ำไหมครับ
ก็มีผล
อืม
ก็อย่างว่าแหละแถวลพบุรีอ่ะ <laughs> ซึมหายง่ายมาก
ครับ
กรวดทรายเยอะ
ครับ
แถวย่านเนี้ย อ่างทอง อยุธยา น้ำจะอยู่ดี
ครับ
เพราะว่ามันเป็นที่ลุ่มแล้ว ระดับน้ำใต้ดินมันก็จะค่อนข้างจะสูง
อืม
น้ำจะเก็บกักเก็บไว้อยู่ได้นาน
แล้วถ้าเป็นทางอีสานล่ะครับดินจะต่างจากบ้านทางอ่างทองไหมครับ
ต่างเพราะว่าทางโน้นภูเขาสูง
ครับ ภูเขาสูง
ค่อนข้างจะ ระดับน้ำจะลึก น้ำใต้ดินจะอยู่ลึก จะเก็บยากกว่า
ก็ต้องมีการขุดที่
ลึกกว่าลึกกว่าใช่ใช่ใช่
ลึกกว่า ลึกกว่านะครับก็คือราคาอาจจะไม่เท่ากัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับ ที่นี่ขุด3 เมตรครึ่งที่นู่นอาจจะต้องไปถึง
อาจจะถึง6-7 เมตรใช่ใช่ใช่
6-7 เมตรนะครับ อืม ก็พี่น้องทางอีสานก็ ลองไปดูนะครับ
ก็
<laughs> ก็ลองเป็น
ลงทุนสูงหน่อย
ลงทุนสูงกว่าทางภาคกลางหน่อยนะครับ ครับผม สุดท้ายครับอยากให้จ่าปริญญากับน้องอันฝากผลงาน ของทางแม็กแบ็คโฮของปริญญาแบ็คโฮนะครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ หนูเป็นแอดมินของเพจโคกหนองนาจากปริญญาแมคโครนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้ทางเพจ Facebook นะคะ โคกหนองนาจากปริญญาแมคโครนะคะ ถ้าติดต่อมาผ่านช่องทางชุมชนคนเลี้ยงแกะเราก็จะมีราคาพิเศษให้ด้วยนะคะ ยังไงก็ไปติดตามผลงานได้ที่เพจ
อืม
Facebook ได้เลยนะคะขอบคุณมาก
ครับมีเบอร์โทรไหมครับ
มีค่ะเบอร์โทรนะคะ 0901144625 ค่ะ หรือไม่ก็ไปดูในเพจ
อืม
Facebook ได้เลยนะคะ มี add ไลน์ด้วยค่ะ
ครับตอนนี้ผลงานที่กำลังที่ผ่านมาทำเกี่ยวกับอะไรบ้างฮะ
ก็หนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับโคกหนองนานะคะ ขุดบ่อขุดสระปรับพื้นที่แล้วก็ถมที่ค่ะ ตอนนี้นะคะ
อืมครับ
ก็คือรับหมดเลยค่ะ
เห็นที่บอกว่าโคกหนองนาก็จะเป็นการขุดแบบ โค้งๆมีแต่งลวดลาย
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าศิลปะบนพื้นดินค่ะ
ศิลปะบนพื้นดิน
ค่ะ
อ๋อ
ก็จะกลายทำเป็นลวดลายค่ะ
ครับ
ทำเป็นแล้วแต่ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนอาจจะมีแบบหรือไม่มีแบบหรือจะต้องการให้ทางเราออกแบบให้เราก็ยินดีค่ะ
อ๋อครับคือปรึกษาแล้วก็รับออกแบบให้ด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือไม่ใช่บ่อสี่เหลี่ยมอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
จะโค้งจะกลม
ค่ะ เป็นรูปร่างเป็นมิกกี้เมาส์หรืออะไรก็ได้ค่ะ
แบบนั้นก็ได้นะฮะ
แบบนั้นก็ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อโอเคครับคุณผู้ชมครับ ก็ ลองเอาไปปรับใช้ดูเราไม่จำเป็นต้องเป็นบ่อแบบ กลมสี่เหลี่ยมอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
เราทำเป็นศิลปะก็ได้
ได้เหมือนกันค่ะจะคดเคี้ยวเป็นโค้งยังไงก็ทำได้หมดค่ะรูปปลาวาฬอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ
ครับ แล้วแบบนั้นราคา
อ๋อราคาก็จะขึ้นอยู่กับแบบที่ขุดอะค่ะก็
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว้างยังไงลึกยังไงก็ตามแบบได้เลยค่ะยังไงก็สอบถามกันมาก่อนได้นะคะค่ะ
ครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจก็ติดต่อมาทางนี้เลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะ ก็คอมเมนต์ไว้บอกกันได้เลย ส่วนคลิปนี้ชุมชนคนเลี้ยงแกะ สวัสดีครับ